ริ่มไลฟ์กันแล้วนะคะ
ไว้
คุณผู้ชมวันนี้เรา
อ๋อพอช่วงไลฟ์ปุ๊บเสร็จจะมีคนเดินมาตามแล้วค่ะ
มาหรือยัง
ขอเพลงนะคะ
คนดูมาอย่างเออช่วงนี้ช่วงที่แล้วเมื่อวานนี้เรื่องขอเบอร์
<laughs> เมื่อเราเรื่องเลขเมื่อวานเรื่องนี้เรื่องเลข
เรื่องเลขวันนี้เรื่องเพลงนะฮะอ่า
มาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกันนภัทรนะคะ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท่งศักดิ์สิทธิ์ก็พอ
อ๋อ พี่ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ
อาแท่ง
เฮ้ยทำไมเล่นได้
คุณอา
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนี้เพลงแรกนะคะ
แล้วปิดด้วยเพลงนี้นะครับ
คิดถึงเพลงละครเก่าๆใครคิดถึงเพลงนะฮะของ Exact ของช่องวัน Scenario นะ เก่าๆนะดูละครแล้วก็เป็นแฟนละครมันจะมีเพลงประกอบละครนะพี่นุ้ยขอมาละเพลงแรกเดี๋ยวจะร้องให้พี่นุ้ยฟัง นะฮะขอเปิดเนื้อนิดนึง
ทำไมผมไอ้นี่วะ มันมีแบบเปลี่ยนคอร์ดไม่ได้
เพลงนี้เพราะ
นี่ไลฟ์อยู่ครับ
ไลฟ์ค่ะ
อ่า ไม่ต้องเปลี่ยนคอเล่นอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยแม่จ๋าสวัสดีค่ะอะไรกันเก้าอี้เก้าอี้
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฉากแล้วมา
เพี้ยนอะดิ
เพลงนี้นะฮะของคุณ Ping Pong อิทธิพลพานิช
ได้ยินเสมอ
เมื่อ
เธอใช่ไหม
ชื่อเพลงอะไรนะ
รักเธอนิรันดร์
รักเธอนิรันดร์
ที่วัน
จากละครเรื่องอะไรจำได้ไหม
ทำไง
แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ความจริงนั้น
แต่ในใจนั้น
นั้น
ก็คิด
คิดถึงกันเสมอ
นาน
แค่ไหน ที่ในมุมนี้
ทุกวินาที
วินาทีฉันยังคอยเฝ้า
เฝ้ารอ
เฝ้ารอคอยเธอ ถูกปะ
ฉันเฝ้ามองดวงดาว
เสมอ เห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป
ทุกคนมา
ฟ้าอาจจะพา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันที่เธอนั้น
พากจากใจฉัน
จากใจ ฉันแน่
ฉันได้
ฉันจะอยู่
เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์
ได้แค่นี้ครับผมประมาณนี้
ลองทายดูครับว่าร้องผิดหรือเล่นผิด
โอ้ร้องผิดเยอะมาก
การเอาเอาแบบเฉียบๆสักหนึ่งอัน
คนสุดท้าย
เคยมีใจให้ใค
อ่า
โอ้โห
รโอ้โห
เป็นหนึ่งเพลงดังนะฮะของอัศนีที่มาร้องเพลงประกอบละครครั้งแรก
เก้าศูนย์น่ะ
พี่ป้อมนะฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่เคยมีใจ
อ่ากลับมาแล้วค่ะ
ให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย
เอ๊ะ นุ้ยต้องลืมกดอะไรอีกแน่เลย
จะมีใครๆมากมา
มากมายคุณเคย
ย
แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
นี่คุณปุ๊กขอเพลงมาเร็วค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้กันนภัทรร้องให้นะคะร้องให้ฟัง
จบไปอย่างทุลักทุเลอีกหนึ่งเพลง
ไม่ทุลักทุเลเมื่อกี้เพราะนะ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ต้องไม่ไปฟังเขา
เพราะเขาร้องเสียงประสาน
ประสาน
โหเขาชอบเขาประสานเก่ง
ใช่ไหม
ต่อไปกันนะครับ
เอาเพลงที่แม่ขอก่อนเอาเพลงเอาเพลงเพลงที่สองของหนูก่อนเร็วที่แม่ชอบอะชื่อเพลงอะไรนะ
ข้างๆอะนะ
ใช่ป่ะ
ข้างๆหัวใจ
เอออันนั้นน่ะ
โอ้โหเพลงนี้บาดลึกเชือดเชือด
ชอบมาก ชอบเสื้อพี่แท่งจังขอบคุณค่ะ
เชือด เฮ้ยจริงเหรอ ห้าร้อยอ่ะเริ่มที่ห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซี เอฟ เลยไหมคะถ้า ซี เอฟ เดี๋ยวถอดขายตรงนี้เลย
ถอดตรงนี้เลยเห็นหุ่นด้วย
อย่าดูนะ
อุ้ยไม่มีใคร ซี เอฟ เลยอ่ะ
ไม่มีใคร ซี เอฟ เลยอ่ะ
กูว่าจะถอดซื้อโจหุ่น
คิดถึงพี่แหม่มแคทริยา
อ้าว มายังไงเนี่ยพี่แหม่มพี่แหม่มแคทยาเพิ่งวันก่อนเก็บบ้านเจอรูปพี่แหม่มอยู่
พี่หม่ำมาครับ
ไม่ใช่เออ
พี่แหม่มไม่ได้มา
อ๋อนึกว่าพี่หม่ำมา
น่าจะเป็นเอฟ ซี พี่แหม่มค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี พี่หม่ำครับ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน
ข้างๆหัวใจกันนภัทรอินใจเอื้อ
ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอ
จะประสานก็เกรงใจ
ให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยิ่งใกล้ชิดกัน
แม่เต้น TikTok ไปด้วย เร็วรีวิว
แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิ
โอ้โห
น
เกาหลีเกาหลีมาก
แล้วฉันสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัว ใจให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ตายพวกข้างรักตายพวกข้างรักตายพวกแอบรักพวก
ได้อยู่
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีพวกไม่มีใคร
เด็ดมากเพลงนี้
ใครเขียนนะฮะ
หนู
ให้เครดิตคนเขียนนิดนึง
เออ
คนเขียนนะฮะ
คนเขียนคือใครอ่ะ ได้มีโอกาสเจอไหมคนเขียนโหดีมากเลย
ป๋าคุณผู้ชมขอเลขวันนี้
เอาให้มันรู้ตีมมึงสิ
<laughs> คุณผู้ชม
เขาขอเพลงมาขอเลข
เอ่อ คุณผู้ชมขอนิทานพันดาว ขอเพลงค่ะขอเพลงกันนภัทรค่ะ
นิทานพันดาว
มาเร็ว
บริบริจาคด้วยนะบริจาคทำบุญด้วยนะ
นี่ต้องเป็น เอฟ ซี นี่ต้องเป็น เอฟ ซี พระเอกพระเอกกับอะไรนะเขาจะเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าไม่ใช่นาย
นายเอก
เออพระเอกกับนายเอก
เอกเออ
น้อง
มิก
น้องเอิร์ธกับน้องมิก
โอ้โหที่เขาเป็นทหารใช่ป่ะ
ทนไม่ไหวเนอะ เขา
ไอ้ที่เป็นหน่วยหน่วยอะไรอ่ะ
ใช่ใช่เอ้ยเป็นหน่วยไอ้นี่
เอ้ยเขาเป็นไอ้นี่พี่ตชดเนาะ
หน่วยหน่วยอารักขาป่า หน่วยอารักขาป่าหรือป่ะ
ไม่ใช่ภาษาป่า
ไม่ใช่เขาเป็นผู้รักเออเจ้า
เออ
น้องนั้น
หน้าที่เจ้าหน้าที่
คนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะ
ซี เอฟ เสื้อนุ้ย
เจ้าหน้าที่อุทยานอ่ะ
เอิร์ธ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 
หล่อนะพี่ชอบ
เท่าไหร่อ่ะ
รอรอเด็กสุพรรณเด็กสุพรรณ
พี่ชอบ เหรอ
ใช่เด็กสุพรรณบ้านเดียวกันเลย
ทำไมทำไมหล่อเลยวะเด็กสุพรรณ
อ๋อเหรอ เออทำไมเด็กสุพรรณมีคนหล่อๆเยอะจังเลย
ทำไมหล่อ
มันกินอะไรไม่รู้ครับคือข้าวไม่เหมือนกัน ข้าวสุพรรณมันจะแบบกินแล้วมันจะ
ข้าวดี
แสดงว่าเขาเข้าบ้านเขาบ้านเธอก็ต่างกันหมดเลยใช่ป่ะ
ข้าว
แต่เธอไม่ได้ไปกินข้าวบ้านเดียวกับเขาหรอกเนอะ
เออ อุ้ย
เขาคน
อุ้ย
เขาคนอำเภออะไรอ่ะแล้วอำเภออะไร
รักรักผมแหละรักผม
เอามานิทานพันดาวขอเพลงกันนภัทรมาเร็วค่ะ
เพลงนี้
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่
โอ้
และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น
ไหปลาร้าแตกเลยอ่ะเจอเสียงกันนภัทรเข้าไป
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคย
ไหนไม่มีครู
เคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงได้
โอ้อย่าเลยนะครับ
ก็เพียง
ผู้หญิงคนไหนก็เหอะ
เท่านั้น
อย่าให้กันถือกีตาร์แล้วร้องข้างๆ
ไม่อาจ
จริง
หูนะ
หาเหตุผลข้อไหน
ถ้าไม่อยากหลงนะฮะคาถาคุณแผนคนนี้
ไม่มีสิ่งใดยืนยัน
ป้องนวัดก็เหนื่อยอ่ะเอางี้แล้วกัน
ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ อะไร
มาแล้วท่อนฮุกค่ะ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐา
นุ้ยเราไปเรียนร้องเพลงดีกว่า
นของหัวใจ
ถ้ามันจะได้รุนแรง damage รุนแรงขนาดนี้
พันครั้งก็ยังจะขอ
มีเขาพรสวรรค์
ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้
พรสวรรค์อะไรสมัยเรียนเพื่อนในวงบอก
เธอ
โห
ทั้งวงอ่ะข้างหลังเนี่ยลุ้นให้กันจะตายเพี้ยนมาวันนี้
โอ้โห
ใครวะอ๋อ
วงสวนกุหลาบ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เก่งมากเลยอ่ะ
ไอ้ฟูไอ้ฟูโอเคฟูโอ้
นิทานพันดาวครับ
สุดยอดกัน
ตายละ
ต่อไปเป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
มาพี่แท่ง
แฟนไม่มาแฟนไม่มีครับ
ขอเพลงกอด
ขึ้นไงนะ
เพลงอะไรนะ
เจอ
ไปแล้ว
แฟนไม่มาแฟนไม่มี
เฮ้ยทำไมพี่เอสไปเลยอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยคุณเล่นดี
ฟังเพลงนิทานพันดาวเสร็จไปแล้ว
อย่าไปกระชากอารมณ์คนดูดิเอาขออีก
โหเพลงกอดคือเพลงอะไรอ่ะ
ขออีกขออีกขออีก
เพลงกอดร้องไงอ่ะ
มีเหรอก่อนเหรอ
ก่อนอะไรอ่ะ
กอด
โอ้ยประกอบละครช่อง
ปราโมทวิเลปนะเหรอ
เอ้ยเพลงนี้เพราะมาก
เออ
Move On
เฮ้ยนี่ไง move on มาเลย
จริงเหรอ
ขอเพลง move on นี่ไง
ผมจะร้องได้ไหมวะเพลงร้อง
เพลงใหม่เหรอเพลงใหม่เหรอ
แสนรัก
ยากมาก
เพลงใหม่เหรอ
เพลงใหม่ Move
เออ
เธอฉัน
On
เออเออ move on move on
ต้องการ ไอ้นี่เลยจ้ะ
move on นะ
ทุกคนจ้ะ
ปราโมทเหรอ
ปราโมทย์วิเลปนะไม่เคยฟังเหรอพี่
เฮ้ยเขาแต่งแล้วแต่งแล้วเหรอ
โอ้ยพอมาก
move on อ่ะอ่ะมามามา
พอมาก เธอฉันอยากได้กระดาษจดเนื้อเพลงจดจดชื่อเพลงที่คุณผู้ชมขอค่ะ
เขียนเพลงเก่งนะปราโมทเนี่ย move on
โอ้โหว่ายากว่ะ <coughs> ไป
ลองดู
มา
ขอ
move
ขอขอขอให้ ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
โอ้โห
ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ต่างเมื่อเธอเหงา ฉันจะรอเธอไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าเธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทำที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ
เคยได้ยินแล้วแต่ไม่รู้ว่าชื่อนี้
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดไม่กล้าเธอก้มหน้าฝืนมันไว้
อีแม่ท่าเยอะมาก ต้องอย่างนี้ดิ
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป
โอ้เป็นการ TikTok แนวใหม่
ให้ได้เริ่มใหม่
เอานักร้องมาเล่นสดๆแล้วเราก็เต้นไปนะฮะ
ดีกว่ายอมทน
ในโลกนี้ไม่มีใครทำได้แล้ว
ยื้อแค่ยอมยิ้มให้กัน
ยิ้มยิ้มให้กันเออ ยิ้มให้กัน
โหเพลงนี้แม่งเจ็บว่ะ
อย่าอย่าอย่าเข้าตัวสิอย่าเข้าตัว เราเป็นนักร้อง
อย่างน้อยถึงเราจากกันที่ยังรู้จัก
อย่าอินอย่าอิน จาก
เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดคงไม่กล้า
สำเนียงโคตรไทยเลยแต่ดันมีคำว่า move on
ผม กล้ามันมันไว้ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป
โอ้ย
ให้ได้เริ่มใหม่
ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน
ต่อเนื่องเลยครับอารมณ์นี้มาแล้ว
อ้า
พีซพีซพัชระผ่านมาเพื่อรู้จักกันอะไรอ่ะ
โอ้โห
เพลงนี้เพราะเพลงนี้เพราะ
ขยี้เหรอ ขยี้เหรอ
ผ่านมาผ่านมาให้ได้รู้จักกันอุ้ยนุ้ยฟังเพลงนี้นะ
อะไรอ่ะ
เด็ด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 
ผ่านมาให้รู้จักกัน
ผ่านมา
ไม่รู้มันมันยังไงประมาณเนี้ยเรื่องราวคือแบบ
ผ่านมา
ผ่านผ่านมาแค่
แค่ได้อะไรวะ
ให้ให้รู้จัก
อะไร
ผ่านมาให้ได้รู้จักใครรู้ใครรู้บ้าง
นี่ไงนี่ไงผ่านมาแค่ให้จำ
ผ่านมาแค่ให้จำโอ้โหพระเจ้า
โหเพลงนี้แม่งสุดยอด
พระเจ้าเพลงนี้แม่งตาย
พี่แท่งร้องไหมคะ
สำหรับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ผ่านมาแค่ให้จำ
ไอ้ยะ มา ถามว่าว่างไหมไม่ได้ว่างนะคะแต่เขาไม่มาเรียกเราสักที
เขาน่าจะเก็บ insert อย่างอื่นอยู่นะฮะ เอาเว้ยเพลงนี้เว้ย
มา
cover ด่วน
ผ่านมาแค่ให้จำค่ะ
ร้องไงอะพี่
cover ด่วนเดี๋ยวที่ขึ้นมาก็รู้
ไม่ขึ้นยังไงอะ อ๋อ แต่ขึ้นเอไม่ถูก
ร้องไง
อ๋อ
ไม่สำคัญว่าฉันจะรักสักเท่าไหร่
หนุ่ย
บอกตัวเองใจ รู้ไม่เคย เมื่อวันหนึ่งก็รู้
ไป
ท่อนฮุก
สุดทางแค่นี้ความรัก ไม่ว่าฉันคิดไกลสักแค่
โอ
ไหน
้
คนบางคน
ผ่านมา
ไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน
พูดเสร็จแล้วแทงอกเลย
แต่ทำได้แค่นี้ เธอกับฉันท่องไว้
โอ้โห
คนบางคนผ่านมาแค่เขียนภาพให้เพื่อจดจำเอาไว้
โอ้โห
แค่นี้ก็ดีมาก
แอดลิบ
ไปหาพี่พีเลยเขียนให้ผมเพลงหนึ่ง
แล้ ว ในความทรงจำถึงแม้จะเจ็บก็สวยงาม
โอ้ ย
เอ้
โอ้ย โอ้
ย
ย
ไม่แต่งได้ไงวะ
โอ้ยแค่คำอะ
มีความทรงจำที่แม้จะเจ็บก็สวยงา
โอ้
ม
โอเคเพลงนี้
ผ่านมาผ่านมาให้จำ
แล้วคือเขาผ่านไปแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้วสิ
โถอ่ะหนูทำอะไรอะลูกเช็ดน้ำตา
อ้าว เหงื่อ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 
เหงื่อ
เหงื่อเหงื่อเหงื่อ
เหงื่อเหงื่อเหงื่อเข้าตา
เหงื่อเหงื่อ เหงื่อ อะไรอ่ะ
หรือจะแต่งเพลงแค่เหงื่อเข้าตา
เฮ้ย
เอ้ยแต่จริงๆคือร้องไห้แต่แบบบอกว่าไม่
เราอ้าง
เหมือน
เป็นไร
ไงอ๋อแค่เหงื่อเข้าตา
เหมือนอะตอมใช่ป่ะทีจะเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาเปลี่ยนเปลี่ยนแค่คำว่าเหงื่อเป็นฝุ่น
เออ
แค่เหงื่อ
แค่เหงื่อมันเข้าตา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้ของเราในวันนี้นะคะ
ก็
หนึ่งพันคนพอดี
อ่าต้อนรับ หนึ่งพัน คนด้วยนะฮะ
สำหรับคนที่
อ่ะสามสามท่านต่อไป
เราเราจะโดนฟ้องลิขสิทธิ์ไหม
ไม่โดนหรอกเรา
ไม่เราร้องร้องเพื่อความบันเทิง
เราได้ตังค์ตรงไหนล่ะ
ลองไลฟ์ เออใช่
อ้าวแล้วอยู่ดีก็เอากระจกมาตั้งบังหน้ากันนภัทร พี่เอส เออ
เมื่อไหร่มีคอนเสิร์ตใหญ่ครับ เขาถามมา
ยัง มีไหม
อ๋อยังครับยังครับยังครับ
การจะมีไหม
อยากให้ทำ
ทำเพลงก่อนครับทำเพลงก่อนครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
ทำคอนเสิร์ตหยอดตู้อย่างงี้เนาะ
เดี๋ยวทำเพลงกับ Love Is ก่อนนะครับ
โอเคขอเพลงสุด
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่เริ่มทำ
เพลงสุดท้ายก่อนจากกันไปท่อนฮุกสองใจค่ะคุณผู้ชมขอมาสองใจ
นี่ครับเริ่มแล้วครับ
ได้ปะ
มา มาปิดที่วันทองอีกครั้งใช่ไหม
แล้วตอนเปิดเลยยังไม่ได้เปิดวันทองเลย
ยังไม่ได้เปิดเลยมาสิ
ใช่เราเปิด
อ๋อ
เราเปิดของเรากันเองไง
ไม่แสงสวยๆตรงนี้ยังไม่มาเลยเอาทีนึง
โอเค
มา
เดี๋ยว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  รถผมดูสวยๆก่อน
ฝากละครนะฮะช่องวันเราด้วยนะครับตอนนี้กำลังโอ้โหสนุกเลยเล่ลวง แล้วก็วันทอง
อะไร
นึกว่าแบบเออ
เอาเล่
เออนึก
มา
เล่ลวง
ว่าจะ
วันทองมาเลย
ก็สนุกนะ
ฝาก
เอออะไร
ฝากทุกเรื่องเลย
ไปทุกเรื่องเลยล่วง
ดูไงจะได้ดูเราต่อดงพญาเย็นด้วย
แปลกที่
อืม
แปลก แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยลืมเขา
นาฬิกาใส่ไปสิจ้าหนู
โอ้ คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
นี่สิ
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
นักแสดงนำจากวันทอง
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าฝากติดตามละครผู้ใหญ่สายกำนันสีทางช่องวันสามสิบเอ็ดเล่นเมื่อไหร่ครับออนแอร์
ค่ะ สี่พฤษภาคมนี้เจอกันแน่แน่
นอน
แน่นอน
แฮ่
แฮ่
สวัสดีค่ะ